วันนี้คือมันพี่โชวันนี้เราจะไปไหนกันดีนะ
ไปนู่นไป
ไปหาเหมืองกันไหม
ไป
เดี๋ยวเตรียมไฟเตรียมไฟไว้เรียบร้อยแล้วเฮ้ยอะไรอะเฮ้ยถ่านนะทุกคนถ่าน เนาะเดี๋ยวเราจะ เปลี่ยนแมปกันเนาะเอ้ยเดี๋ยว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 เตรียมของก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเราเตรียมของก่อน
อืม
เราเตรียมของกันก่อน
เราจะจับ
เตรียมพวกเกาะ เตรียมพวกเกาะอะไรให้เรียบร้อยนะเวลาเราจะไปไหนเราต้องเตรียมเกาะนะทุกคน พี่โชครับวันนี้เราจะไปไหนกันครับเหมืองใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วเราจะไปขุดเพชรเหรอ
ใช่
นะเราเราเจอฐานแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปหาเพชรกันโอเคไหม เดี๋ยวเดี๋ยวไอเล่นเดี๋ยวไอเล่นเดี๋ยวโชว์นวงนะเพราะว่าพี่ไออันนี้ไอลงคลิปนะครับ
หาไปตอนไหน
เดี๋ยวอันนี้ไม่ได้ต้องเอาอันนี้ขุดนะทุกคน มันจะเร็วนะได้ฐานนะทุกคน แต่ฐานมันก็เยอะนะปกติ โอเคพี่โชว์ได้แล้วไปเดี๋ยวเราจะหาฐานต่อ นี่ฐานเจอฐานอีกแล้วเจอฐานอีกแล้ว
เมือง
เจอฐาน เจอฐานอีกแล้วพี่โช โอเคได้ฐานแล้วไปอุ้ยเจอม้า ม้าน่ารักชึบโอเค ไปไป แต่ไอ้ว่ามันเหมืองเยอะเกินไปนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปทีละรูเนาะเหมือนปีนเกาะอ่ะ เรามีไฟเตรียมไว้แล้วเนาะ เดี๋ยวนี่มันคืออะไร กระโดดลงไปมีหวังตายแน่ทุกคน มา เดี๋ยวเราค่อยๆปีนไปเนาะเดี๋ยวขุดพวกของ ไป โอเค จะปีนขึ้นไปยังไง ทุกคน เดี๋ยวไปขุดหลุมก่อนเจ้า สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด เดี๋ยวให้ลงไป
จานลูกพี่จูน น้อง นี่ไอ ตาน้องโท
ครับเดี๋ยว
น้องตาน้องโท
พี่โช
ตาน้องโชก่อนสิ ตาน้อง
โอเคไปเดี๋ยวเข้าไป เมือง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 นี่นะ ไม่ใช่เมืองไหมทุกคน เราก็ค่อยเดินนะเวลาเรามอง เราก็กลับมาที่เดิมอ่ะไม่ได้เข้ามาเลย เปลืองไฟอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 เตรียมเลยเตรียม เตรียมพูดเลยเฮ้ย เฮ้ยได้ไงวะ ได้เพชรเฉย คน อันนี้ไม่ได้วางด้วยนะ
นี่ไงเขาจะดังขึ้นขโมยไปเปล่า
อันนี้เราเล่นโหมด อันนี้เราเล่นโหมดเหมืองเลยนะเนี่ย มันเลยเป็นเหมือง
พี่ทางห้างบอกให้น้องโคหน่อยน้องโคหลงทาง
แต่ มีคนบอกว่าถ้าเขียนเหมืองมันจะมีเขียนว่ามันจะมีแบบว่าห้องซอมบี้ไม่รู้ว่าจริงไหมเดี๋ยววันนี้เราจะมาพิสูจน์กันนะครับโอเคไปเลยโอเคจะพูดหลุมมันให้เสร็จก่อน ยอมตายนะครับยอมตายยอมตาย
วิเมือง
เขามีแต่เหมืองลูกไม่มีเมือง กล้าลงไปไหมอ่ะ
และน้องโคเจอแก่
เอ้ยไอ้เมื่อยหลังนะเนี่ย โอ้ย ไปต่อ ได้ครับหลายช้อนนะป้า โอเค เดี๋ยวพี่จะพาขึ้นเนาะ สุดว่า แล้วก็ไปก็ เขาพอเป็นโหมดเช้าก่อนนะทุกคน เป็นโหมดเช้า เช้า ต้องไปโรงเรียน ขยันอ่านเรียนมัน เรียนวิชา ลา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  ต้องไปเรียนเช้านะ ต้องไปนะ โอเคได้แล้วไปแล้วเนี้ยชึบ
เรียนเขาเจอเจอ
โอเค ได้แล้ว
เขาเสียสมานอ่ะ
อ่า พี่โชบินเหรอ
ได้มีไปดูน น้องเห็นนะ
โอ้ย
ที่ไหนดูบาน้ำอะไรเปียเคยมานะเนี่ย
ขอเปลี่ยนแมปนะทุกคน
เคยไหม
ขอเปลี่ยนแมปหน่อยนะ พี่โชว์เงียบๆหน่อยครับ ไอไม่มีสมาธิเล่นเกม โอเคนะ เราจะไปหาบ้านซอมบี้กันแล้วเรา เจอฐานนะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บเนาะ หาบ้านซอมบี้กัน เขาบอกว่ามันจะติดอยู่ภูเขา ก็มีภูเขาเนี่ยภูเขาเดียวทุกคน มาดูกัน เราไปตัว เดี๋ยวมันมีไหมนะ แต่เขาไม่จะบอกว่ามันอยู่แถวๆนี้นะ แล้วก็มีกล่องสมบัติข้างในเฮ้ยอะไรอะ ที่ไหนอะ หืม อ๋อที่ทะลุ เฮ้ยอะไรอะ เข้าทางไหนดี เข้าตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ คน นี่มันเหมืองหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะ เข้าไปดูก่อน ก็วนกลับมาที่เดิมแหละทุกคน แต่ก็แค่มันจะหลอกคนในนะ โอเคนะรูที่หนึ่งเราเข้าไปแล้ว เราจะมาเข้ารูที่สองกัน รูที่สองก็ไม่น่าเข้า แล้วรูไหนมีอีกไหมนะ
เย็นโคบิหนุ่มวันนี้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันหายไปไหนหมดอ่ะ เอ๊ะ แต่ทำไมมันขึ้นอยู่เฮ้ย นี่หรือเปล่าไม่ทันสังเกต เฮ้ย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 ใครอะ เฮ้ย
พี่เอ็ม
ฮะ เฮ้ย ไหนปิดปิดไฟดิ เฮ้ยซอมบี้ ซอมบี้ชุดเกราะทองคน มันจับลูกมันอะทุกคนตีมันเลย หืมไม่ตายไม่ตายเหรอ ทุกคนนี่นะทำไมมันไม่ให้ชุดเกราะทองเนาะ ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่ มันไปแล้วทุกคน มันฆ่าลูกตัวเองอ่ะเขาจะฆ่าได้ ที่ทุกคนก็มีเยอะอยู่นะ อย่างแรกเราขุดตัวนี้กันก่อนเนาะ ขุดตรงนี้เนาะ โอเคเอ้า ไม่เป็นไรนะถึงเราขุดไม่มีแต่เราก็ขุดเจออันนี้โอเค แต่มันก็ไม่ให้คนสงสัยเราจะทิ้งไว้ที่นี่นี่เราเราจะ ใส่กล่องสมบัติไว้เนาะ เราให้คนที่แบบว่า เดี๋ยวคน
พี่อันพี่อัน
อ๋อพี่เจอพี่เจอบ้านอันนี้ด้วยตำน่ะที่มาเจอบ้านอันเนี้ยอะไรนะ มันเป็นบ้านของ อะไรนะพวก อันเนี้ย พวก ซอมบี้อ่ะ
เออ
นั่นแหละมันเป็นในเหมืองเลยอ่ะเนี่ย
นะ
พี่เข้ามาเจอเนี่ยตรงเนี้ย
ก็เคยเห็น
ในแมปของพี่เลยนะ
เออ